ตอนนี้ happy มีความสุขดีค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้มรสุมเลยไหมคะคิดว่า
โอ้ my god <laughs> ก็ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิตแล้วก็โอเคค่ะ
อืมค่ะแล้วพี่เติ้ลเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้เข้าวัดอยู่ค่ะ เพื่อ เขาเรียกว่าเตรียมตัวบวชค่ะ
อ๋อ
เร็วๆนี้เดี๋ยวจะบวชวันไหนจะมาแจ้งอีกทีนะคะ
หนูมองกล้องรวมๆก็ได้ค่ะ
ค่ะได้ได้ค่ะ
อันนี้คือเขาตั้งใจบวชอยู่แล้วป่ะคะหรือไงพี่เติ้ล
ก็คือตั้งใจบวชอยู่แล้วว่าเข้าไป ทางโรงเรียนชายล้วนใช่ไหมคะ
อ๋อ
ออกมาแล้วก็จะบวชค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องอาการป่วยของพี่เติ้ลล่ะคะเป็นไงบ้างเอ่ยตอนนี้
อาการป่วยเหรอคะก็ ดีขึ้นค่ะ แต่ว่ามันก็ยังทรงตัวอยู่ เดี๋ยวก็มีแบบ ไบโพล่าหรืออะไรนิดหน่อยค่ะ
ค่ะไปหาหมอไหมคะหรือว่าไงเอ่ย
หาหมอค่ะ แต่ก็คือมันใช้เวลาระยะเวลาในการรักษาค่ะ
ค่ะ
คือแบบในเดือนเดียว2 เดือนเนี่ยมันไม่หายมันต้องเป็นปีค่ะ
ค่ะสรุปคือตอนนี้หนูคืนดีกันแล้ว
ไม่ได้คืนดีค่ะ แค่แบบว่าวันที่เราไปออกรายการเนี่ยเราแค่หนูแค่ให้อภัยเขาแล้วก็จะบอกเขาว่าก็จะอยู่ข้างๆเขาแหละ แล้วก็ มาไปส่งเขาให้ถึงฝั่งฝัน ส่วน จะกลับมาคบกันไหมนั่นก็ต้องดูหลังบวชว่าเขารักษาตัวหรือยังแล้วก็แบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานะตอนนี้จริงๆแล้วมันคืออะไรครับ
สถานะตอนนี้เหรอคะก็เรียกว่า ดูแลกันไปอะค่ะก็เหมือนพี่น้องกันนะคะเพราะว่าเราเริ่มต้นจากการแบบว่าดูแลกัน take care กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ย้อนกลับไปวันที่หนูไปออกรายการพี่หนุ่มเนาะมันมีช็อตที่เขาลุกขึ้นมาตอนนั้นน่ะแล้วที่เป็นคนพูดเยอะมากหนูว่าไงบ้างวันนั้นน่ะ
ค่ะ อ๋อ ตอนนั้นหนูก็ตกใจนะคะกลัวเขาหลุดนะคะถ้าสมมติแบบเขาหลุดแล้วตายแล้ว ตอนนั้น แบบตกใจมากหนูก็จะลุกแล้วคือทั้งสตูก็แบบว่าช็อตแล้วแบบว่าลุกขึ้นมาแล้วเตรียมชาร์จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่เติ้ลเขาเป็นแบบนี้บ่อยไหมคะ
คือตั้งแต่อยู่ด้วยกันเนี่ย จริงๆอ่ะอาการเขาดีขึ้นเรื่อยๆจนเขาเข้าเรือนจำไปใช่ไหมคะพอออกจากเรือนจำเนี่ยเหมือนว่าไม่ได้ทานยาก็เลยแบบว่าแย่แย่ลงค่ะ
ค่ะเป็นห่วงไหมหนูตอนนี้
หนูเป็นห่วงเขาตลอดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะอยู่กับหนูก็ เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าหายเอง
เรายังมีความกลัวอยู่ไหมอ่ะ
กลัวไหมเหรอคะเออจริงๆอ่ะเราก็ รู้สึกเหมือนกันนะคะแต่คือก็ ถ้าเกิดเรา ไปกลัวอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ เราต้องรักษาเขาด้วยอะค่ะเราต้องให้กำลังใจเขาอะค่ะ
แต่หนูอย่างนี้คือถ้าพี่ถามตรงๆมันไม่เป็นการปิดกั้นตัวเองเหรอเผื่อแบบมีคนจะมาเข้าหาหนูแต่หนูรอพี่เติ้ลอย่างเงี้ย
อ๋อหนูบอกแล้วว่าสามารถหนูไม่ได้ปิดกั้นหนูไม่ได้ปิดกั้นตัวเขาแล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นคนอื่นคือแบบว่าหนูสามารถคุยกับคนอื่นได้แล้วก็คุยกับเขาได้คือเราคุยกันแล้วว่าเราอ่ะจะเป็นพี่น้องกันนะแล้วถ้าเกิดพี่บวชพี่รักษาตัวเสร็จเนี่ย ไม่ว่า ยังไงเนี่ยเราจะกลับมาคุยกันอีกทีว่าเราจะเป็นเหมือนเดิมไหม
อ่ะ
จริงๆเขากังวลไหมพี่กังวลไหมที่เราแบบว่าอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ย
เออมัน
ไม่ค่ะตอนนี้ไม่กังวลแล้วค่ะ
อืม
ก็คือมีทั้งธรรมะบำบัดจิตใจเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม
แล้วถ้า
พี่ถามตรงๆนะวันนี้ทำไมหลายคนสงสัยว่าทำไมเรายังรักและยังหวังดีกับพี่เขาอยู่ทั้งที่สิ่งที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดและรุนแรง
อืม
ทำไมเหรอคะก็รักคำเดียวอะค่ะหนูรักเขา
ก็คือรักด้วยใจบริสุทธิ์รักได้ใจจริงเลย
หนูก็ ใช่ถึงเขาจะทำร้ายหนูหนูก็รักเขาว่าทำไงได้ก็รักอะค่ะเพราะว่าเราผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะไม่ว่าแบบทั้งผ่านความตายใช่ไหมคะผ่านการลาจากแบบจากเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วยันมาถึงทุกวันเนี้ยมันทำให้เรารู้แบบ ว่าเอองั้นรักกันไว้ดีกว่าแต่อนาคตเนี่ยคือไม่มันไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วว่าหนูไม่สามารถสัญญากับทุกๆคนได้ว่าหนูอ่ะจะต้องเป็นแฟนเขาตลอดไปนะเดี๋ยววันหนึ่งหนูเกิดมีแฟนใหม่หนู แล้วก็จะมีคนมาด่าหนูอีกหรือเปล่าว่าเดี๋ยวมีแฟนใหม่ทิ้งพี่เติ้ลอีกใช่ไหมคะอันนี้คือหนูก็บอกนะตรงนี้เลยว่าพี่เติ้ลเขาก็ทราบว่า โอเคตอนนี้เราสถานะคือเป็นแค่คนแค่คนแบบดูแลและห่วงใยกัน ส่วนหลังบวชก็ค่อยว่ากันว่าจะกลับมาไหมหรือว่า เขาซึ้งในรสพระธรรมแล้วเขาไม่อยากจะสึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
แล้วถามตรงๆหนูมีคนมาจีบไหมคะตอนนี้
มีเรื่อยๆค่ะ
อ้าวเหรอแล้วเขายังไง
ใช่ ก็คือก็คุยธรรมดาค่ะไม่ได้แบบว่าแบบต้องคุยเป็นแฟนต้องนัดเดทต้องนัดทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ส่วนมากตอนนี้หนูก็เน้นแต่งานก็คือทำงานช่วงนี้งานเยอะมากเลยหนูยังมาแอบหลับหลังบูธเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ เนี่ยหนูเพิ่งเลิกงานตี 3ใช่ไหมคะเมื่อคืนไปโชว์ตัวมาแล้วก็แบบ รีบมาตื่น6 โมงเช้ามานี่แล้วก็งีบสักงีบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถ้าให้เปอร์เซ็นต์
อ่ะจริงๆแล้วตรงนี้มันไม่มีผลต่อพี่เติ้ลเหรอพี่เติ้ลเขาจะไม่เกิดความ ระแวงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยว่ามีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราก็บริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาไม่ห่วงเหรอ
คือ จริงๆอ่ะเขาอ่ะเคยคิดนะคะเหมือนว่าพอเขาไปอยู่ในวัดเนี่ยเขาอ่ะวางได้ตอนแรกๆอ่ะค่ะคือแบบหนูต้องถือกล้องวงจรปิดไปแบบไปด้วยอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ไปนั่ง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 กับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาค้อก็เสียบกล้องวงจรปิดแล้วก็ดูกันเขาก็ดูว่าเราคุยอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหลังๆมาเนี่ยเหมือนเขาคิดได้แล้วว่าโอเค คือแบบทุกอย่างมันต้องปล่อยวางบ้างเหมือนที่แบบเขาก็คงเข้าใจอะค่ะ เขาก็เลยแบบต้องปล่อยวางไง ไม่งั้นน่ะตัวหนูก็รู้สึกอึดอัดตัวเขาก็รู้สึกไม่สบายใจเราทั้งสองคนก็เลยต้องแบบ ต้องมีแบบสเปซของตัวเองอะค่ะ
แล้วกับทนายที่
คุณพ่อ
เออหลายเออหลายคนจะเข้าใจว่าหนูกับทนายอะไรเงี้ยหนูเคลียร์หน่อย
อ๋อคุณพ่อเขาดูแลหนูตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะตั้งแต่พ่อหนูแม่หนูทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่า มรดกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือทนายเอนะทนายไพศาลเนี่ยค่ะก็เป็นคนดูแลมาตลอดเลยค่ะ
อ๋อ
มีอะไรที่หนูไม่สบายใจเนี่ยหนูก็จะโทรหาเขาเป็นคนแรก คือหนูจะไม่โทรหาพ่อแม่ไงคะหนูก็จะแบบว่าพ่อเอ๋หนูเป็นอย่างนี้นะเอ๊ะหนูควรทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นแบบ เรียกว่ากุนซือด้วยนะคะตอนนี้เขาเรียกฮิตกุนซือหนูก็จะบอกโอเคค่ะพ่อเป็นกุนซือให้หนูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือเป็นพ่อจริงๆไม่ได้เป็นอย่างอื่นนะคะ
เป็นพ่อจริงๆค่ะไม่ได้เป็นอย่างอื่น
โอ้พี่เติ้ลเข้าใจแล้วตอนนี้
ตอนนี้นางเข้าใจแล้วค่ะนางเข้าใจตั้งแต่อยู่ในงานแล้วอะค่ะ
ขอย้อนถามถึงอาการของพี่เติ้ลหน่อย
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะที่แบบว่ารักษาอาการแย่อย่างเงี้ยโอกาสกลับมาหาดีเหมือนเดิมอะมันมีกี่เปอร์เซ็นต์
มันอยู่ที่ตัวเขาเลยอะค่ะเราไม่สามารถแบบตอบได้คือ ขนาดตัวหนูเองนะคะที่แบบว่าหนูคิดว่าหนูแข็งแรงแล้วตัวหนูเนี่ยฮิวตัวเองขึ้นมาแบบสุดๆแล้วตอนหนูที่หนูเคยเป็นแบบเขานะคะก็ใช้ระยะเวลา2 ปีเหมือนกันนะกว่าจะแบบว่ากลับมาแบบปกติแต่ว่า คือยาเนี่ยต้องทานตลอด แต่ อย่าคิดว่าตัวเองแบบว่าฉันใช้ธรรมะรักษาได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางทีมันไม่ได้อะมันต้องใช้ยาจริงๆพี่
แต่ทุกวันนี้เขาคือกินยาอะไรปกติเหมือนเดิมแล้วช่วยกลับมากิน
คือตอนนี้อยู่ที่วัดอะก็น่าจะทานเหมือนเดิมอะค่ะ อันนี้หนูคิดว่าก็น่าจะทานนะคะใช้คำนี้เพราะว่า ตอนที่แบบว่าหนูบังอยู่อะหนูจะบังคับว่าถ่ายตอนทานยาให้หนูดูด้วยประมาณนี้ค่ะ
ก็คือเขาก็ยังคุยกันตลอด
ใช่ค่ะแต่ว่าคือตั้งแต่เข้าวัดไปก็ไม่สามารถคุยได้แล้วอะค่ะก็เป็นเดือนแล้วที่ไม่ได้คุยกัน
เราได้ไป
อ่ะพี่ถามตรงๆเลยเราเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมเหรอ
พี่เหนื่อยพี่ฟังพี่เหนื่อยแทนเลยโอ้
พี่ฟังพี่ยังเหนื่อยเลยพี่ล้นแทนเลยเนี่ย
แล้วหนูก็ยังสาวยังสวยนะลูก
คือ
ในส่วนตัวงานเราก็ต้องทำคนรักก็
ใช่ดูแล
ใช่
ต้องดูชีวิตส่วนตัวเราก็ต้องมี
เหนื่อยไหมเหรอคะจริงๆอ่ะ พี่เคยได้ยินคำนี้ไหมการให้อ่ะแล้วเราได้ความสุขอ่ะ
อ๋อ
คือบางคนอ่ะเขาไม่ต้องการแบบได้รับหรอกบางคนอ่ะเราต้องการให้แล้วแบบเรามีความสุขอ่ะเวลาที่หนูเห็นเขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหนูมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาพาเขาไปเที่ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยหนูมีความสุขนะหนู happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือหนูก็รักเขา
หนูรักเขาใช่แต่ว่า
รู้สึกอย่างนี้มานานยังคะรู้สึกแบบ
ตั้งแต่แบบหนูหวังดีกับเขาตั้งแต่แรกๆหนูไม่ได้รักตั้งแต่แรกไงหนูหวังดีว่าเฮ้ยหนูจะพาผู้ชายคนเนี้ยออกมาจากหน้าตู้เย็นแล้ววันเนี้ยหนูมาส่งเขาถึงฝั่งฝันแล้วว่าเขาออกมาหน้าตู้เย็นแล้วแล้วหลายปีเนี่ยเขาก็ ออกมาจน อาจจะบวชแล้วคือตั้งแต่เนี้ยไม่ว่าเราจะอยู่หรือเราจะแยกกันไปอ่ะคือหนูหมดห่วงแล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องห่วงแล้วค่ะ แล้วก็แบบคือ FC เขาเนาะเยอะเนาะก็จะแบบไลน์ไอ้เฟซมาบ้าง inbox มาบ้างว่า พี่เติ้ลไปไหนพี่เติ้ลอย่าทิ้งพี่เติ้ลนะบางทีบางคนก็ขู่หนูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลายเป็นว่าเขาห่วงเราแทนแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็ห่วงห่วงแทนพี่เติ้ลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
แสดงว่าสิ่งที่พูดมาเมื่อกี้คือความสุขของเรานะวันนี้
ใช่ค่ะจริงๆ
เรายัง
ก็เป็นเขาก็เป็นความสุขของหนูตลอดแหละค่ะแต่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูคือความสุขของเขาหรือเปล่า
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
อันนี้ถ้าพี่ถามในแง่ของการดูแล
<laughs> ค่ะ
ผู้ป่วย หมอแนะนำไหมว่าคนอยู่รอบข้างต้องดูแลเขายังไงบ้างเผื่อเป็นวิทยาทานให้คนทางบ้าน
คือหนูอ่ะไม่เคยเข้าไปปรึกษาหมอกับพี่เขานะคะแต่ว่า เราอ่ะเคยผ่านมาเราก็เลยรู้ว่าการที่อยู่กับคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยคือหนึ่งเลยต้องเข้าใจเขามากๆเข้าใจเขาที่สุดไม่ว่าเขาจะพูดอะไรหรือเขาต้องการอะไรอ่ะคือเราแบบว่าพยายามใจเย็นแล้วก็ใช้แบบสมองแล้วก็สติคิดแล้วก็พูดออกมาคือบางทีเราพูดออกมาอย่างเงี้ยเรื่องแค่แบบนิดเดียวอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเรื่องช้างไปแบบ
หนังแล้วแหละ
อุ้ยพี่คิดไปนู่นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบแต่งเรื่องได้แต่งหนังได้เรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่แบบว่าอ๋อคนนี้ต้องเป็นพ่อต้องเป็นผัวประมาณเนี้ยค่ะคือแบบเขาจะคิดกว้างเขาจะคิดเยอะมากประมาณเนี้ยค่ะ
บวชที่ไหนนะคะกรุงเทพหรือที่ไหน
วัดป่าค่ะวัดป่า อารยะอะไรสักอย่างเนี้ยค่ะตรง
จังหวัด
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อ๋อวันประมาณ
อันนี้น่าจะ
เดี๋ยวเดือนนี้
ต้นเดือนหน้านะคะ
ต้นเดือนหน้า
อันนี้หนูยังไม่แน่ใจเลยค่ะเพราะว่า
อัน
ไม่ได้ติดต่อกับเขาแล้วก็เลยแบบ ไม่ ไม่ได้คุยกันนะคะ
คือถ้าวัดป่าก็จะไม่มีถือมงถือหมอนอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่น่าไม่มีนะคะน่าจะโกนหัวเงียบๆแล้วก็บวชเลยอะค่ะ
ค่ะแล้วหนูจะตั้งใจไปเจอพี่เขาก่อนเขาบวชไหมคะ
ถ้าไม่มีงานหนูก็ไปนะคะตอนนี้หนูทำงานเยอะมากเลยค่ะคือแบบ งานกลับมาแล้วใช่ไหมคะเราก็รับงานทุกวันแทบไม่มีเวลานอนเลยอะค่ะ
ค่ะนิยามนิวนิวตอนนี้คือโสดไงคะโสด
โสดสิคะ <laughs> โสดจีบได้แต่ว่าแฟนคลับแฟนเก่าหวง
โสด <laughs> แค่นี้
<laughs> ได้
ค่ะอ่ะหมดแล้วเนาะอ่ะ
อะไร
เอาอีกไหมหมดแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะหนูอินเสิร์ตหน่อย